กดติดตามช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ปะกั๋นแหมนึ่งเมนูนะครับ วันนี้ เมนูเบาๆ นะครับ เยียะกิ๋นง่ายๆ ครับ ย่างจิ๊นครับ จิ๊นหมู ซื้อจิ๊นหมูมาจากกาดครับ วันนี้ ค่ำไปหน่อยครับ เนี่ยครับ ค่ำไปหน่อยครับ ทุ่มป๋ายนะครับ <laughs> ก่อถ่านก่อหลัวคนเดียวครับ สุดยอดครับ ไฟก็ฮ้อนดีครับ วันนี้เฮาจะมาเยียะน้ำตกครับพี่น้อง ทำน้ำตกกินกันนะครับ นี่เลยครับ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้นะครับ นี่เลยครับ เมนูขาดบ่ได้ครับ นี่ข้าวคั่วนะครับเนาะ มะนาวครับ หอมแดง เฮาจะซอยกั๋นเลยครับ กับข้าวเมื่อคืนเหมาะครับ อยากกิ๋นแบบส้มๆ ครับ แหมอย่างก็ได้แก๋งมานี่ไว้แล้วครับ ย่างก็ก่อยย่างไปครับพี่น้องครับ เฮาจะมาซอยครับ นี่เป๋นน้ำตกหมู จิ๊นใหม่ๆ แดงๆ ครับ งานแดงๆ ครับ เหมาะขนาดครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเยียะน้ำตกครับ วันนี้ครับ เยียะน้ำตกกั๋น จิ๊นหมักไว้แล้วครับ หมักใส่เกลือ ใส่ผงชูรสนี่ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ซอยหอมแดงครับ ซอยหอมแดงก่อนนะครับ ตอนนี้จิ๊นของเฮาใก้จะได้แล้วครับพี่น้อง จิ๊นเฮาเหมาะ กลิ่นหอมครับ หอมขนาดครับ เหมาะขนาดครับ หอมๆ ครับ ถ้ามันได้เฮาจะมาซอยนะครับ แล้วก็อันดับแรกซอยครับ ซอยหอมนะครับ ซอยรอนะครับ ซอยรอแล้วเขาก็ ซอยจิ้นใส่ได้แล้วครับ นี่ก็เด็ดเป็นใบเป็นใบก็จะเหมาะกว่าครับพี่น้อง เด็ดไว้รอครับ เป็นใบเป็นใบครับ ปลูกไว้หลังบ้านงามครับ สวนหลังผักหลังบ้านงามขนาดครับ เด็ดเป็นใบเป็นใบเลยครับ เราก็จะใส่นะครับเนาะ เราก็จะใส่ใน ใส่ที่เราจะน้ำตกเราเลยครับ นะครับ สวยงามครับพี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้านครับ ครับ อันนี้จิ้นก็จะได้แล้วครับพี่น้อง จิ้นใส่แล้วครับ ได้นะครับเนาะ สุกไปก็บ่ติลำครับ พอดีพอดีครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ดีแล้วครับ ซอยจิ้นเลยครับ ซอยจิ้นเลยนะครับ ซอยเป็นพอดีนะครับ เมนูง่ายๆครับพี่น้อง ใผก็อยากกินได้นะครับเนาะ แต่ว่าชอบทำครับ ผมชอบทำ ดู สักจานเนาะพี่น้องเนาะ บีบมะนาวข้าวคั่วใส่เหมาะๆครับ กินติดมันเหมาะครับ โอ้ จิ้มเอาสักกำเนาะ <laughs> เนาะ คนใส่จานใหญ่ๆเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมนะครับ เครื่องปรุงก็พร้อมอย่างครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับเนาะ พี่น้องครับ ปรุงกันเลยครับ ขาดบ่ได้ก็มีมะนาวครับ แสบตาครับ หอมแดงโดนหอมเนาะ มะนาวครับ ใส่มะนาวด้วยเนาะ อันดับแรก หอมใส่ล้ำหมดอยู่สิ ข้าวคั่ว คั่วไปก่อนครับ พอประมาณนะครับ อู้ <laughs> ใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ผักลงไปเลยนะครับ เอา อยู่ข้างใน อู้คนเดียวอยู่หลังบ้านครับ <laughs> ผักไว้นะครับเนาะ หอมแดงครับ เดี๋ยวหมดแล้วครับ ไปก็เป็นผงปรุงรสครับ รสดีสักหน่อยครับ ดีสักหน่อยครับ ชูรส ผงนัว ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาครับ น้ำปลาอีกหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม ครับ บ่ได้ก็มีมะนาวครับ มะนาว มะนาวสดๆ จากต้น เม็ดหลายครับ เม็ดหลายไปหน่อย เม็ดมันนักกับมะนาวหน้านี่มันก็มีน้ำครับเนาะ น้ำก็มี ใส่เลยครับ เอาเม็ดออกครับ ออกก่อน ครับ น้ำยางนะครับ ลืมบ่ได้ครับ พี่น้องครับ ลืมบ่ได้ก็พริกป่นนะครับเนาะ ใส่พริกป่นเข้าไปครับ ลืมครับ พริกป่น ครับ นี่ก็คือหน้าตาน้ำตกครับ ที่ผมทำไปตะกี้นะครับ แกงมะฟักครับ เข้าด้วยกันเด้อครับ น้ำตกใหม่ๆ <laughs> เยียะใหม่ๆ นะครับ ก็เป็นหน้าตาครับ หน้าตาของน้ำตกผมครับ พี่น้องครับ กินด้วยกันเด้อพี่น้องครับ สักกำครับ นี่น้ำตกอร่อยมากเลย ครับ สักปิ้นหนึ่งครับ นี่ครับ เหมาะขนาดครับ ยาเข้าด้วยครับ หอมครับ นะครับ ทำแน่ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ